มาแล้วเย้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ ตอนนี้ก็อยู่รายการ GE HOT Gaming เราก็อยู่เกม lol with rift นะครับ เราก็อยู่ตัวละครที่มีชื่อว่า Yasuo นะครับ ชื่อตัวละครตัวเดิมครับ กับเซตโปรเจกต์ Yasuo นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นในโหมด rank นะครับ ผมมาเล่นโหมดธรรมดานะครับ เพราะว่าผมอยากจะเจอกับยาซูโอฝั่งตรงข้าม แล้วมันก็เป็นจริงครับยาซูโอฝั่งตรงข้ามนะครับนะ ฝั่งผมก็จะมีดาเลียสนะครับ มี ชินเฉายาซูโอ จิน แล้ว ก็
We are on the mirrored side of the map.
คาม่านะครับนะ
The lanes are swapped.
นี่คือทีมฝั่งผม นะ
Welcome to Wild Rift.
ยาซูโอ ฝั่งนู้นก็กลางนะครับนะ อย่างแรกถ้าเราเจอยาซูโอนะครับ เราต้องออกไอเทมชิ้นนี้นะ เราต้องออกชิ้นนี้ละ ส่วนฝั่งนู้นก็จะมีครับกาเลนนะครับ
Minions have spawned.
กาเลนกับดาเลียสนี่เป็นคู่ปรับกันตลอดกาลอยู่แล้วนะครับนะ แล้วก็มีแจ็คนะครับ แจ็คเป็นตัวป่าที่โหดมากนะครับ ฝั่งตรงกลางก็เป็นยาซูโอฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นยาซูโอนะครับ เลนกลาง ส่วนเลนคู่นะครับ ก็จะมีตัวเจฟตี้แล้วก็ อือ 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 แล้วก็บิดแข็งนะครับ แล้วก็ฮาสกิไป โอ้โห เราฮาสกิโดนไปครับ เฮ้ย
First blood.
เหมือนเขา
Ally slain.
ไม่เป็น เหมือนเขาไม่เป็นหรือเปล่า
Enemy slain.
เราจะแกล้งซามูไรหน้าใหม่กันนะครับ นี่ไง เจ้าก็เป็นซามูไรเช่นกันหรือ นี่ อีกไหนไปครับ นี่ แล้วก็
You have slain an enemy.
ตีไป โอ้โห ปล่อยไก่จิ้มหายเลย โอเคครับ เราเอา skill 3มากัน skill ลมของยาโซโอฝั่งตรงข้ามนะครับ เราไม่ต้องกลับบ้านนะ
Enemy slain.
ดูจากทรงแล้วเขาไม่น่าจะเล่นเป็นนะครับ เกมนี้น่าจะหล่อมๆนะครับนะ น้อยกว่า
Attack.
โอ้ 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 ตาย
You have been slain.
เบื่อ
Attack this champion.
ทนพิษแบบแพ้ไม่ไหวอ่ะอ๋อเขาเอาเป็นสาย เขาออกดาบใหญ่มานะครับ เป็นสาย damage นะ เราไปคีย์แล้ว เราจะออกเป็นตีไวแทนนะครับ damage เราจะน้อยกว่าเขานะ แต่ว่าเราจะตีไวกว่า นี่คือความแตกต่างครับ เกาะเท่ากันนะ เฮ้ยเขาเล่นไม่เป็นนะเนี่ย จริงจังนะเนี่ย ผมไม่ได้พูดเล่นนะ
You have slain an enemy.
ฆ่าไปได้ครับ แล้วแจ็ควิ่งหนีเลยทีเดียว แจ็คเพิ่งเวล 4บอกว่ากูจะเอาอะไรไปสู้
Enemy slain.
โอ้ นี่เนี่ย
Bottom turret is under attack.
มาดิมาดิ
On my way.
โอเคแล้วเก็บ2 ไปครับจังหวะนี้
Slain an enemy.
easy ต่อไปครับ นี่ นี่ เฮ้ยจ้าโอ้โหมีฮาซากิ มีเวนวอลครับเขามีเวนวอลไร้ราด ไร้กาด
ร้ายกาจ
รักนะ ทิ่มหน้าให้อ๋อโดนป้อมยิง นี่มาดิ นี่
You are on a killing spree.
แล้วพุ่งกลับมา เพื่อตีป้อมนี่ <coughs> วันนี้ผมเกิดนี่ผมเอาลงทุกตัวเลยนะทีมนู้นอ่ะ
Bottom turret is under attack.
โอ้ย โอ้ โอ้ นี่ จิ้มไปโอ้เก็บสองแบบ easy แบบหลอมๆมากครับ โอเค
Bottom turret is under attack.
อัพสามมาครับเพื่อที่ skill เราจะ นี่ต่อเลย เฮ้ย โอ้ โอเคเรายกเขาพอดี นี่ไงล่ะเขาเล่นไม่เป็นอย่างไงนะโอ้โหแย่ว่ะไม่เจอยอดฝีมือ ที่มาแจ็ค อ๋ออ้าวเจ้าอ่ะเพื่อน
Bottom turret is under attack.
นี่ไง โอ้โห ช็อตนี้ ทำไปได้โอ้โห คดีพลิกครับฮัลโหลน้องๆเลย
Bottom turret is under attack.
นี่ทำได้ไงวะโคตรฟุกเลยใช่ มาเพื่อน สักหน่อยวะสักกำ
Your team has slain the dragon.
หน่อยป่ะเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Top turret is under attack.
เฮ้ยแล้วใครโอ้เราได้มาครับ โอเค
Attack the Rift Herald.
ตีลิสเลย โอเค ให้ดาเลียแทงให้เรานะครับ ลิสมันเป็น มอนที่มันตีเป็นวงกว้างนะครับนะ
Middle turret is under attack.
เห็นเราอยู่ก็ไม่กล้าเข้าเรา จริง
Your team has slain the Rift Herald.
ๆจินเฉาจะเอาหรือเปล่า นี่ผมยกให้
Bottom turret is under attack.
เอ้ย อุ้ยโอ้โหแล้วผมตายไป
You have been slain.
โอ้โหอันติการเลนบอกแล้วอันติการเลนแรงมาก
Ally slain.
แล้วยาโซโอะเป็นคนฆ่านะครับดูอันติการเลนนะครับมันคือความเสียหายจริงนะครับ ความเสียหายจริงคือมันไม่นับเกาะไม่นับ
Enemy slain.
กันเวทนะครับก็คือเข้าเนื้อเราล้วนๆเลยนะครับนะ
Ally slain.
แล้วเลือดเราน้อยด้วยเราไม่ได้กลับบ้านนะครับก็สุขีดไป ฝั่งนู้น โอ้ผม skill ก็แรงอยู่นะ
Ally slain.
โอ้ เวลาการเล่นมาข้างหลังอย่างนี้แล้วอีกนายใส่ไปเลยครับ
Enemy slain.
ตายหรือเปล่า ไล่ มันอย่างนี้มันต้องเอ้ยเอา อย่างนี้ นี่แน่ ทีหนึ่ง ฮ่า
On my way.
มึงไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ
You have slain an enemy.
ไล่สุดแล้วอยู่ที่บ้านไปได้ไอเวน เฮ้ยโห แจ็คมา
Attack this champion. Enemy slain.
แจ็คเขาเอาผมได้นะ เฮ้ยขอโทษ เฮ้ย อย่าโดนนี่ไงเข้าเลยเข้าเลยแล้วกันเข้าเลยเข้าเลย
On my way.
เอ้ยเสือก แม่งซิกแซกมันซิกอ้าวสโลนี่อ้าวแทนที่จะเข้าป้อมนี่ นี่
You have slain an enemy. On my way.
อือ อ๋ออ๋อ
Slain. Ally slain.
อุ้ยเอาอะไรไปรอดพี่
Enemy slain.
รายการตายไปครับเสียตังไป อุ้ยแล้วเขาไปโดนติดกับดักอุ้ย carry เขาแรงมากเลยอะ ADC เขาแรงมากเลยเมื่อกี้ อุ้ย อู้ sniper ซูมแต่ไม่ตาย อุตส่าห์ lock on แล้วแต่ไม่ตายนะครับนะถือว่าทำบุญมาด้วยแบบ บุญเยอะบุญเยอะบุญเยอะ เฮ้ย
Attack this champion.
เฮ้ย โหเข้าไปแจกอย่างนี้เลยอ่ะ
Killing spree.
อุ้ยโยนเกมโยนเกมแล้วหนึ่งครับตายไป4ตัวเนี่ยโอ้โหแล้วเพื่อนโดนอย่างนี้เหมือนเขาเป็นบอทอ่ะเหมือนเล่นกับบอทเลยอ่ะโอ้โหแล้วดึงโดนด้วยจังหวะนี้ กาเลนยังไงกาเลนปาดไหม รีเอ้ยไม่ใช่ชินเฉาเข้ามาช่วยแล้วก็
Enemy slain.
กาเลนตายไป
Attack this champion.
โอ้โห
Is under attack.
แจ็คเข้ามาได้แค่ stun นะครับแล้วก็ stun ไม่โดนด้วยแล้วก็เดินจากไป นี่วอร์ดไว้ นี่
You have slain an enemy.
นี่เป็นไง ล่ะโชว์ step ไปหน่อยเป็นไง
Shut down.
flicker โยกรู้จักเปล่า
Attack the dragon.
ตีมังกรนะครับ ให้เพื่อนตีไปนะครับ
The enemy team has slain the Rift Herald.
เดี๋ยวเราจะ ไปกันป้อมนะครับ
On my way.
อ๋อ อ๋อ
You have been slain. Middle turret is under attack.
ไอ้ แม่ง skill แม่งโคตรแฉเมื่อกี้
Enemy slain.
โดนอะไรมั่งก็ไม่รู้
Turret lost.
item ชิ้นต่อไปนะครับ
Attack the dragon.
เราบางเกินไปเนาะ เราจะออกเป็นอันนี้แทนแล้วกัน เพราะว่าเวลาเราเลือดน้อยใช่ไหมเราจะได้เกาะทั้ง skill นี้ครับ ทั้ง item ชิ้นนี้นะครับ
Attack this champion.
แล้วก็ อันนี้ด้วยนะ ก็อันนี้ 35% ใช่ปะถ้าเลื่อนลดอีกทีนึงมันก็ จะทำให้ skill นี้ทำงานเอาอยู่ไหน item ชิ้นนี้ทำงานครับ 35% เหมือนกันนะครับนะ
Your team has slain the dragon.
แล้วเราจะไปเลนล่างนะครับ
Ally slain.
ไปหาแจ็คครับ เลนบนมี2ตัวละ เราแจกโง่มากเลยเมื่อกี้ โดนปะไม่โดน
Enemy slain.
โอ้โหคลิปเยอะมันตีโหดจัด คือเราเลือดเหลือน้อยอ่ะ โอเคครับ
Ally slain.
เอ้าแล้วกาเลนฆ่าได้ โอเค
Enemy killing spree.
โอ้โห ตายหาหมด ทีมเราก็ไม่ได้น้อยหน้าในการแจกเหมือนกันนะเนี่ย เหลือร้ายจริงๆทีมเรากับทีมเขาเนี่ย สกอร์นี่คือแบบว่า คู่ขี้สูสีมากครับ ฝั่งนู้นเกิดมานี่เราสู้ไม่ได้นะเอาจริงๆถ้าเราเล่นโหดอยู่คนเดียวอะ เออ อ๋อ ตีป้อมนี้ครับ เพื่อความได้เปรียบ เพราะเพื่อนมันคงไม่กล้าแบบ เสี่ยงเข้าไปลุยอย่างนั้นแน่นอน
Enemy turret destroyed.
แล้วยังไงครับจังหวะนี้เลนกลางยาสุโอะก็ไปวินวอลได้หรือเปล่าเรียบร้อยครับยาสุโอะแตกไป
Turret Enemy slain.
แล้วเรามาอย่างนี้
On my way.
โดนโอ้โหอย่างสวย เก็บ
Slain an enemy.
อ๋อ
Shut down. Double kill.
นี่ไง หายไปหนึ่ง ตัว
You have slain an enemy. Shut down.
แล้วทีมโดนอ๋อ
Attack this champion.
นี่แน่
Killing spree. On my way.
อุ้ยเวทฝั่งนู้นแรงมาก เวทฝั่งนู้นแรงมากแล้วเราคิวไปได้ โอ้โหเอ็ดไปครับ
Rampage. Ace.
บิดแข็งเขาอึดแล้วอะดูดิโคตรอึด แล้วโอ้แทงเขามี2 ตัว
Ally slain.
3ตัวดิ
Enemy double kill. Ally slain.
แล้วผมต้องการการเลน1ตัว
Unstoppable. Double kill.
ตายไป
You're dominating.
เขากล้าเข้าเลยนะโอ้โหเมื่อกี้ skill เราใช้ไปหมดแล้วอะ เดี๋ยวเราตีนี่ก่อน เอาเลือดนะครับ เราก็ ทีมเล่น ทีมเล่น อู้แล้วหายไป
You're godlike.
อุ้ยแล้วเพื่อนดึงสวย นี่ เผาตาย
Double kill. You're legendary.
สุดท้ายเราไม่ได้ฆ่า3 ตัว
Ace.
เอ็ดไป2รอบครับ เอ้ยเพิ่งจบเอาป้อมก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
Attack Baron. Enemy turret destroyed.
You're legendary. Enemy slain. Enemy slain. Double kill.
โอ้
Triple kill.
ควอดป่ะไม่ควอด
You're legendary. Bottom turret is under attack.
จบก่อนนะเดี๋ยวยังถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
Turret lost.
เพื่อนแม่งก็ถอยตามจริงว่ะเอ้ยถอยแล้ว โอเคครับจบไปครับก็เกมนี้ก็ค่อนข้างง่ายเนาะ ไม่มีอะไรมากไม่ได้เจอยอดฝีมือครับฝั่งตรงข้ามนะครับน่าจะเป็นมือใหม่กันหมดเลยฝั่งเราก็มือใหม่เหมือนกันนะครับนะเราก็เป็นสายแบกทีมไปดิ
Victory!
เราก็เป็นสายแบกทีมไปดิก็โอเคครับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำอีกนะครับ ก็ ต่อให้ไม่ชอบก็จะทำ ก็เกมรักอะครับรอมาตั้ง10 ปีกว่าจะลงมือถือได้นี่คือแบบเป็นอะไรที่ดีมากนะครับก็เจอกัน